บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม อันตราย แห่งการปฏิบัติสมาธิ ก็คือนิวรณ์ ที่แปลว่า กิเลสเป็นเครื่องกั้นจิตไว้ ทำไม่ให้ได้สมาธิ ไม่ให้ได้ปัญญา และนิวรณ์ข้อที่หนึ่งคือกามฉันท์ ความพอใจรักใคร่ในกาม ได้แสดงแล้ว ในวันนี้จะแสดงข้อที่สอง คือพยาบาท คำว่าพยาบาทนั้น ในที่นี้ มีความหมาย ถึง ทั้ง ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งใจ ความขัดใจ โกธะ ความโกรธ โทสะ ความประทุษร้ายใจ และพยาบาท คือความ ปองร้าย ความมุ่งร้าย หมายล้างผลาญ คือหมายรวมถึงกิเลสกอง โทสะทั้งหมด แต่ว่าชื่อของกิเลสกองโทสะ ดังที่กล่าวมานี้ มีลักษณะที่ต่างกัน ตั้งแต่อย่างอ่อน จนถึงอย่างหยาบ ถ้ากล้าแข็ง ที่เป็นอย่างอ่อน เป็นเบื้องต้น ก็ได้แก่ปฏิฆะ คือความกระทบกระทั่งใจ ความขัดใจ อันเนื่องมาจาก ความ ประสบกับอนิถารมณ์ อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาทั้งหลาย เช่นว่า ทราบว่า คนนั้นคนนี้ นินทาว่าร้าย ได้ยินคนนั้นคนนี้ด่าว่า ได้ถูกคนนั้นคนนี้ ประหัตประหาร ประทุษร้ายร่างกาย ได้ถูกคนนั้นคนนี้ เอาชนะ ได้ถูกคนนั้นคนนี้ ลักขโมยสิ่งของ ดังนี้เป็นต้น อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาเหล่านี้ ก็มากระทบใจ เป็นปฏิฆะขึ้น และปฏิฆะนี้เอง เมื่อแรงขึ้น ก็เป็นโกธะความโกรธ ความขัดเคือง และโกธะคือความโกรธความขัดเคือง นี้เมื่อแรงขึ้น ก็เป็นโทสะ ซึ่ง บังเกิดขึ้นภายในจิต ก็ทำจิต ให้เร่าร้อน โทสะจึงแปลว่าประทุษร้าย ก็คือประทุษร้ายจิตนี่เอง จิตของตน ให้รุ่มร้อน เป็นการประทุษร้ายภายในคือจิตใจของตนเองก่อน และเมื่อแรงขึ้นอีก ก็เป็นพยาบาท คือความปองร้าย มุ่งร้ายหมายล้างผลาญ อันกระทำให้ เขาด่าก็ด่าตอบ เขาประทุษร้าย ก็ประทุษร้ายตอบ เขาเอาชนะก็เอาชนะตอบ และพยาบาทนี้ ก็เป็นเหตุให้ ประทุษร้ายผู้อื่น ที่มาเป็นเหตุทำให้เกิด ความขัดเคือง โกรธแค้น อย่างเบา อย่างปานกลาง หรืออย่างแรง ก็สุดแต่กำลังของพยาบาท ที่บังเกิดขึ้น ถ้าจะเทียบกับกองไฟ ก็เทียบได้ว่า อันปฏิฆะที่แรกคือความกระทบกระทั่งนั้น ก็เทียบได้กับ อันไม้ขีด หยิบเอามา ขีดข้างกล่องไม้ขีด ก็เกิดไฟขึ้นที่ปลายก้านไม้ขีด เป็นไฟนิดเดียว และเมื่อเอาก้านไม้ขีดที่ติดไฟนิดเดียวนี้ มาต่อเข้ากับเชื้อ ไฟ ไฟก็ไปติดเชื้อไฟ เช่นถ่านหรือฟืน สำหรับหุงต้ม และไฟที่ติดเชื้อแล้วนี้ จะเป็นกองเล็กหรือกองโต ก็สุดแต่ว่าเชื้อ ที่มาติดเข้ากับไฟ ถ้าเป็นไฟ ในเตาสำหรับหุงหาอาหาร ก็เป็นไฟที่อยู่ในขอบเขตอันจำกัด เป็นประโยชน์สำหรับใช้สอย แต่เมื่อไฟนั้นได้เชื้อ เช่นน้ำมัน และไม้ ที่เป็นบ้านเป็นเรือนจนถึงติดลุกไหม้บ้านไหม้เรือนก็เป็นไฟกองโต เป็นไฟไหม้บ้านไหม้เรือนดังที่ปรากฏ ดังนี้ก็เป็นขั้นที่แรงขึ้น มาโดยลำดับ จากปฏิฆะ ก็มาเป็น โกธะ โกรธจากโกธะก็มาเป็นโทสะ จากโทสะก็มาเป็นพยาบาท ไม่เชื่อ ก็คือประทุษร้ายเชื้อไฟนั่นเอง ให้ไหม้ น้อยหรือมาก ก็สุดแต่กำลังของพยาบาทที่น้อยหรือมาก เทียบกันได้กับบุคคล หรือหมู่ชน ก็อาจเทียบได้ อย่างเช่นที่แรก ก็ กระทบกระทั่ง กัน เป็นปฏิฆะ แรงขึ้น ก็เป็นโกธะคือโกรธกัน แรงขึ้นก็เป็นโทสะ ประทุษร้ายใจของตัวเองของแต่ละคนที่โกรธกัน แล้วก็มาเป็นพยาบาท ถึงกับทำร้ายกัน มุ่งปองร้ายกัน ก็ทำให้เกิดกรรม คือการกระทำ คือการกระทำที่ทำร้ายกัน ระหว่างคนสองคน ระหว่างคนสองหมู่ ตั้งแต่หมู่เล็กจนถึงหมู่ใหญ่ จนถึงจนถึงเป็นสงครามขึ้นมา เป็นระหว่างชาติคือหลายชาติ นี้ก็เนื่องมาจากกิเลสกอง โทสะดังที่กล่าวมาแล้วทั้งนั้น ลำพังพยาบาทนั้น เป็นความมุ่งร้ายปองร้าย ในจิตใจ อันเป็นเหตุ ก่อเจตนา คือความจงใจ ประกอบกรรม คือการงานที่กระทำ ทางกายทางวาจาทางจิตใจ เป็นการประทุษร้ายกัน ทำร้ายกัน ล้างผลาญกัน เพราะฉะนั้น กิเลสกองโทสะนี้ จึงเป็นกิเลสตัวทำลาย ดังเช่นตัวอย่างที่กล่าวมา ลำพัง กิเลสกองโทสะ เกิดขึ้นในจิตใจของบุคคลก่อน และเป็นเหตุก่อกรรม คือการงานที่กระทำ เบียดเบียนทำลายล้างกันดังกล่าว และเมื่อ จิตใจมีกิเลสกองโทสะอยู่ ก็เป็นอันตรายของสมาธิ เป็นเหตุให้ทำสมาธิไม่ได้ พระพุทธเจ้า ได้ตรัส แสดงไว้ว่า อันร่างกายนี้ ต้องอาศัยอาหาร ร่างกายจึงเป็นไปได้ จึงดำรงได้ กิเลสกองพยาบาทหรือกองโทสะดังกล่าวก็เช่นเดียวกัน ต้องอาศัยอาหาร เมื่อได้อาหาร พยาบาทที่ยังไม่เกิด ก็เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้ว ก็เติบโตมากขึ้น อันอาหาร ของพยาบาท หรือของกิเลสของโทสะ ก็ได้แก่ หนึ่ง ปฏิฆนิมิต นิมิต คือจิต กำหนดหมาย ในปฏิฆะ คือความกระทบกระทั่ง และสอง การกระทำให้มาก โดยอโยนิโสมนสิการ คือการกระทำไว้ในใจ โดยไม่แยบคาย ข้อที่หนึ่ง ปฏิฆนิมิตนั้น ก็ได้แก่จิตนี้เอง กำหนดหมาย จดจำ รำลึกถึง อยู่ที่ปฏิฆะคือการกระทบกระทั่ง ที่ตนได้รับ ดังเมื่อ เขาด่ามา ก็มีตัวเราออกรับการด่าของเขา ตัวเราก็ไปกระทบกับการด่าของเขา ก็บังเกิดเป็นการกระทบกระทั่งกันขึ้น แต่ถ้าเขาด่ามา ถ้าไม่มีตัวเราออกรับ การกระทบกระทั่งก็ไม่มี การด่าของเขา ก็เป็นลมๆแรงๆ คือเป็นลมปาก ที่ผ่านมากระทบหูแล้วก็ผ่านไปเท่านั้น ไม่คล้องติด แต่เพราะมีตัวเราออกรับ รับว่าเขาด่าเรา จึงเกิดสังโยชน์คือความผูกใจ ผูกใจอยู่ในคำด่านั้น ก็เป็นปฏิฆานิมิต คือจิตใจก็กำหนดอยู่ ระลึกถึงอยู่ ถึงการกระทบกระทั่งนั้น ดังนี้คือปฏิฆานิมิต และเมื่อ มีปฏิฆานิมิตดังนี้ จิตใจก็คิดปรุง หรือปรุงคิด ส่งเสริม ความกระทบกระทั่งนั้น จึงกลายเป็น ความโกรธ กลายเป็นโทสะ กลายเป็นพยาบาทขึ้นโดยลำดับ เพราะจิตนี้เอง คิดปรุงหรือปรุงคิดไปในทางส่งเสริม เหมือนอย่างเมื่อขีดไม้ขีด ติดไฟขึ้นมาที่ปลายก้านไม้ขีด แทนที่จะให้ไม้ขีดดับลงแค่นั้น ก็เอาก้านไม้ขีดไปจ่อเชื้อเข้า เกิดไฟลุกขึ้นมากองโต และค่อยคอยเติมเชื้อให้แก่กองไฟนั้น เมื่อเติมเชื้อให้มาก ไฟกองโตมาก และเมื่อไฟได้เชื้อก็คงติดเป็นไฟ เป็นกองไฟอยู่ ตลอดเวลาที่ยังมีเชื้อ ฉะนั้นตราบใดที่จิตใจนี้ คิดปรุงหรือปรุงคิดไปในทางโกรธ ไม่คิดปรุงหรือปรุงคิดไปในทางดับ ดังนี้แหละเรียกว่ากระทำให้มาก ด้วยโยนิโสมนสิการ คือด้วยการกระทำไว้ในใจโดยไม่แยบคาย ทั้งปฏิฆนิมิต และทั้ง การกระทำให้มากโดยโยนิโดยอโยนิโสมนสิการ การกระทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายดังกล่าวนี้ เป็นอาหาร ของกิเลสกองโทสะ หรือกองพยาบาท อันทำให้กิเลสกองนี้ที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็เติบโตมากขึ้น เพราะฉะนั้น ในทางปฏิบัติ จึงต้องไม่ให้อาหาร แก่กิเลสกองนี้ กล่าวคือ ไม่ทำปฏิฆนิมิต ความกำหนดหมาย ผูก ความกระทบกระทั่งไว้ในใจ โดยที่หัด ดับ ใจ คือดับโทสะเสีย ดับกระทบกระทั่งเสีย หรือว่า หัดที่จะไม่เอาตัวออกรับ การหัดหัดดับกระทบกระทั่งเสีย ก็เช่นเมื่อติดก้านไม้ขีดขึ้นมาแล้ว ก็ให้ไฟดับอยู่แค่ก้านไม้ขีดเท่านั้น ไม่เอาไปจ่อเชื้อให้ไฟกองโตขึ้น หัดปฏิบัติในขั้นนี้ อาจจะดับได้ง่าย เพราะการกระทบกระทั่งทีแรกนั้น ยังไม่ทันก่อกิเลสกองโทสะนี้ให้ใหญ่โต เป็นความกระทบกระทั่งทีแรกเท่านั้น ก็ให้ดับไปแค่นั้น เหมือนอย่างก้านไม้ขีดที่จุดเป็นไฟขึ้นมาเราให้ดับอยู่แค่ก้านไม้ขีด ก็ไฟนิดเดียวเท่านั้น หัดดับก็ไม่ยาก ในเมื่อตั้งใจจะดับ อีกประการหนึ่งก็คือว่าหัดที่จะไม่เอาตัวออกรับ ที่เรียกว่า ไม่ร่วมบริโภคอาหารด้วย ดังเช่นพระพุทธเจ้า ที่ ได้ทรงถูกพราหมณ์ผู้หนึ่ง ว่ากล่าวค่อนแคะต่างๆว่าทรงออกบวช เป็นการทำลายตระกูล ดังนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสกับพราหมณ์ผู้นั้นว่า เมื่อแขกมาหา พราหมณ์ผู้นั้นต้อนรับอย่างไร พราหมณ์นั้นก็กราบทูลว่า ก็ต้อนรับ โดยน้ำโดยข้าวเป็นต้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่า ถ้าแขกที่มานั้น เขาไม่บริโภคข้าวบริโภคน้ำ ที่พราหมณ์นั้นจัดต้อนรับ ข้าวน้ำนั้นตกข้าวน้ำนั้นตกเป็นของใคร พราหมณ์ก็ตอบว่า ก็ตกเป็นของพราหมณ์นั้นนั่นเอง คือตกกับเจ้าของบ้าน พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ถ้อยคำที่ท่านว่าต่างๆนั้น เราก็ไม่รับ ไม่บริโภคร่วมด้วยเช่นเดียวกัน โดยในยนี้ ก็หมายความว่า เมื่อพระองค์ไม่ทรงรับ ถ้อยคำที่พราหมณ์ว่ากล่าวค่อนแคะต่างๆก็ตกเป็นของผู้พูดเอง คือตกเป็นของผู้ที่ว่ากล่าวค่อนแคะนั่นเอง เพราะฉะนั้น การหัดที่จะไม่เอาตัวเองออกรับดังนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง สำหรับการที่จะ ทำปฏิฆะนิมิตนี้ไม่ให้บังเกิดขึ้น หรือการที่จะดับปฏิฆะนิมิตที่แม้มันเกิดขึ้นเล็กน้อย อีกประการหนึ่ง ก็หัดกระทำให้มาก โดยโยนิโสมนสิการ คือการพิจารณาโดยแยบคาย คือการหัด คิดดับโกรธ ไม่คิดส่งเสริมโกรธ แต่คิดดับโกรธ โดยพิจารณาว่า ความโกรธ ก็คือกิเลสกองโทสะหรือพยาบาทนี้ทั้งหมดนั้น เป็นโทษ อย่างนั้นอย่างนั้น เช่นก่อให้ความก่อให้เกิดความ วู่วาม เร่าร้อน ไม่ผาสุก เป็นเหตุก่อกรรมคือการงานที่กระทำทางกายทางวาจาทางใจเป็นอันเป็นอกุศลต่างๆล้วนแต่มีโทษ ไม่มีคุณ ส่วนความดับโกรธนั้น เรียกว่าเป็นการที่ดับไฟ ตั้งแต่ต้น ไม่ลุกลามใหญ่โต ไม่ตัวเองและไม่ผู้อื่นให้เดือดร้อน เพราะฉะนั้น ดับโกรธเสียจึงดีกว่า และมีคุณ ทำให้เกิด ความผาสุกสบาย ไม่ก่อกรรม เบียดเบียนทำลายล้างซึ่งกันและกัน เป็นการหัด คิดพิจารณานี่เอง ที่จิตใจ สร้างสติความระลึกได้ ความสำนึกตัว สร้างปัญญาให้แก่จิตใจ เมื่อจิตใจได้สติได้ปัญญา ก็ย่อมจะดับโทสะได้ และการใช้ความคิด วิตกตรึกตรองไปก็จะเป็นไปในทางดับโทสะ ดับพยาบาท ไม่เป็นไปในทางก่อให้ลุกลาม เพราะฉะนั้นการปฏิบัติดังนี้ จึงเป็นการปฏิบัติที่ ไม่ให้อาหาร แก่กิเลสกองนี้ กิเลสกองนี้ที่ยังไม่เกิดก็จะไม่เกิด ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะดับไป และเมื่อเป็นดังนี้ ก็สามารถที่จะปฏิบัติในสมาธิได้ ทำจิตให้เป็นสมาธิได้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป